เอาละครับวันนี้เราอยู่ที่เทศบาลลาดสวายนะครับวันนี้เราเอาของมามอบให้กับนายกเองนะครับต้องขอบคุณนายกอย่างสูงนะครับที่ให้เสียสละมารับของของเรานะครับพอดีมีเพื่อนๆที่ร่วมมือร่วมใจที่จะทำบุญก็คือว่าเราก็อยู่แถวลำลูกกาเนี่ยลาดสวายนั่นแหละครับก็เลยคิดว่าจะด้วยน้ำใจ เรามีสิ่งเล็กๆน้อยๆก็จะมอบให้ก็และมีพี่ลูกพี่คนหนึ่งก็คือนุ้ยเฉินจินและก็ทักษิริพรเขาก็มอบเงินเพื่อจะได้ทำโรตีและก็ชาชักมาให้ท่านครับแต่วันนี้พวกเขาติดภารกิจก็เลยไม่ได้มา และก็เพื่อนผมก็ช่วยกันทำข้าวกล่องถึง100 กล่องนะครับทั้งหมดประมาณ200 ชุดแล้วก็มีน้ำส้มด้วยถ้าคอแห้งด้วยนะครับจะได้ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับท่านครับ
ครับก็ในนามของชาวลาดสวายนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทีมงานของ คุณโจ ได้มาพร้อม แล้วก็มาอาหารกล่อง ครับอาหารกล่องมามอบให้กับชาวลาดสวายที่ ส่วนหนึ่งก็ได้รับ ผลกระทบและก็ติดเชื้อจากโควิด 2019 นะครับ ที่เทศบาลเมืองลาดสวายเรานี้มีโรงพยาบาลสนามอยู่ขนาด ประมาณ130 เตียง ครับ130 เตียงซึ่งก็มี ผู้ป่วยอยู่หลายคนรวมทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับก็จะได้นำอาหารกล่อง ทั้งหมดนี้นะครับ ไปแจกครับทั่วไปรวมทั้ง เจ้าหน้าที่ของเราด้วยนะครับ มีผู้ที่ป่วยและผู้ที่กักตัวอยู่จำนวนมากครับก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับผม
ก็ไม่มีอะไรจะพูดเพราะพี่โจอี้พูดไปแล้ว
มีโจโจ้500ทีมชาติไทยก็
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ทางคนที่ ประสบปัญหาก็เจอวิกฤตโควิดนะทั้งคนที่ติดแล้วก็อันนี้คือเป็นสิ่งน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากพวกเราที่จะเป็นสะพานบุญเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับ คนที่เจอวิกฤตผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณเทศบาลลาดสวายด้วยที่เป็น สะพานบุญต่อจากพวกเราไปอีก นะครับขอบคุณท่านนายกและก็ทุกคน
มากครับ
ครับวันนี้ทาง SCP New ร่วมกับเพื่อนโจอี้ซึ่งพวกกลุ่มเราเนี่ยตั้งกลุ่มขึ้นมา เป็นเพื่อนโจอี้ ที่ได้รับสิ่งของจากท่านผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับ
ครับ
ที่มอบให้เรา
ครับ
เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นสะพานบุญที่นำสิ่งของเหล่านี้ไปมอบให้คนที่ได้รับ ในสภาวะโควิดเนี่ยที่ความเดือดร้อน บางคนก็อาจจะกักตัวอยู่ในบ้าน
ครับ
ออกไปไหนไม่ได้พวกเราก็ยินดีที่จะนำสิ่งของเหล่านี้ไปมอบให้ถึงบ้าน
ครับ
ก็มีแล้วก็กลุ่มชุมชนบางครั้งเราเข้าไม่ถึงก็อาจจะกลุ่มชุมชนมารับอย่างวันนี้ครับกลุ่มพวกเราก็ได้ นำสิ่งของ มามอบให้ทางเทศบาลลาดสวายนะครับแล้วก็คือสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ พวกท่านใจบุญทั้งหลายได้มอบให้เรา เราก็เลยเป็นสะพานบุญต่อนะครับเนาะวันนี้ก็ขอถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่มาช่วยเหลือวันนี้ก็ถือว่าดีใจภูมิใจที่ได้ทำ เขาเรียกว่าจิตอาสานะครับเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วส่วน รู้ว่าท่านนายกไม่ได้ใส่เสื้อแบบนี้มันจะดูเรเก้ไป จะดูวัยรุ่นยันเนอะแค่เป็นของที่ระลึกที่จะแค่ให้
อันนี้เป็น
พี่
ที่ลึกให้ท่านนายกนะครับ นี่ก็คือเป็น
ที่นี่มีหลายคนนะครับ
ที่หลายคน
เขาเขียนชื่อแต่ละคนนะครับ นี่ของท่านนายกครับ
ครับ
นี่ก็เขาบอกว่าเข้มแข็ง นี่โควิด
ครับ
-19 เราก็ต้องเข้มแข็ง
ครับ
นี่ก็คือว่าเราก็ต้องทำความดีด้วยกัน
ครับ
ได้ก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็นี่คือจากร้านกุรุตีตาชัก
ครับ
ที่จะมอบให้ครับ
ครับ
นี่แหละคือเพื่อนโจอี้ที่เราทำเพื่อจะได้ช่วยเราเป็นอาสาที่จะช่วยทำบุญครับขอบคุณมากครับ
พี่ตบมือ
ท่านนะครับผมก็คือเดี๋ยวเราจะมอบให้ท่านรองปลัดอีกหนึ่งท่าน
เชิญครับเชิญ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 
นี่ครับ
อ๋อครับนี่คือท่านรองปลัดนะครับ
ครับพี่โจ ข้างหน้านี่ก็
ดีสตรอง
ร่องเข้มแข็ง
ครับ
ครับผม ไหน
โอ้ เลยเลยได้ครับ
ท่านอยากเป็นพวกเราเหรอครับ เรากำลังจะมาสมัครงานที่นี่ครับ
คุณดูเป็นคืน เข้าแล้วเข้าแล้ว
ขอบคุณครับ ป๋า
อ๋อครับครับครับ ครับด้วยความยินดีนะครับที่จะมอบเสื้อตัวนี้ให้นะครับจิตอาสาพวกเรา
ขอบคุณมากขอบคุณทุกคน
ครับ
ขอบคุณมากครับ ถ้ามีอะไรขึ้นมาท่านนายกถ้ามีอะไรที่เราจะช่วยได้เดี๋ยวเราจะประสานงานอีกครั้งหนึ่งนะครับกำลังหาพวกชุด PPE พวกตรวจโควิดเราติดต่อมาถ้าเป็นไปได้ถ้าได้ของปุ๊บติดต่อทันทีนะครับและตอนนี้เราก็ยังรับอาหารแห้งข้าวสารพวกนี้เรายังรับไปแจกจ่ายให้ทุกที่นะครับอย่างน้อยถ้าเราจะแวะมาจะขออนุญาตเพื่อจะได้ไปทำบุญต่อนะครับเพื่อ จะได้ถึงนายกเราจะช่วยนายกทำบุญด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ประสาน
ขอบคุณครับนะครับ ครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ เอ้า พี่น้ามาเป็นครับ ลูกพี่คนหนึ่งครับเพิ่งมา เพิ่งมาร่วมบุญมาจากคนไหนนะสมุทรปราการนู่นเพิ่งถึง อ่ะกาแฟมา
ได้ครับได้ครับได้ครับอันนี้ท่านรองปลัดครับ
นี่ท่านนายกครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เพื่อที่เสียสละ
ครับสวัสดีครับ โอ้
เออ
ฉันหล่อขนาดนั้นเหรอ โอ้ผมเป็น KFC แล้วเหรอ เฮ้ยแสดงว่าได้เอามาให้กิน
ชอบกินไก่
ชอบกินไก่
โอ้นี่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 โอ้นี่นี่ดูดิดูดิ
โอ้โห ตกลงแสดงว่าไม่ได้ทำงานมีแต่แก่ที่กินเนี่ยเม็ดมะม่วงเนี่ยนะ เฮ้ยมีหมดอ่ะ
อันนี้อะไรโจอี้
อันนี้อะไร
อันนี้อะไรโจอี้นี่
อ๋อไอ้นี่เป็นถั่วจากแอฟริกาครับ โอ้โหดูฟังนู่นนี่
โอ้ มีหมดเลย
โอ้โห ถามเขาเรียกว่าถั่วโอเคไหม
เอ้า โจอี้
ถั่วมาจากประเทศอะไรก็ไม่รู้
โจอี้
ครับ
แอฟริกามีถั่วด้วยเหรอ
แอฟริกามีครับนี่เขาเรียกถั่วแอฟริกาแล้วครับ
แล้วแอฟริกามียุงไหม
มีครับทั้งยุงทั้งนี่
แล้วยุงแอฟริกานี่บินหรือเดิน
โอ้เดินครับเดินอย่างเดียวครับไม่บินนะครับ อยู่บ้านพ่อมันที่เดินได้นะ เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
เออ
เขาเรียกเม็ดมะม่วงหิมพานต์ใช่ไหมครับ
ไหนครับไหน
อร่อยไหมครับ ได้น้ำส้มได้ชาไหมครับโอเคนี่แหละ
โอเคครับ
ได้น้ำส้มเรียกครับ ดีครับผมเนี่ยทีมงานที่เขาดูแลประชาชนนะครับเสียสละนะครับก็จะจดทะเบียนจดอะไรก็ได้
จดทะเบียนสมรส
แล้วแต่ครับ มีหลายจด
ได้ไหมได้ไหม
ไปรบกวนเขานานแล้วไอ้ดำกลับบ้านไอ้ดำ
ดำพ่อมันสิ นะ
ครับครับครับ
ได้ครับได้ครับ
โค้ชครับโค้ชโค้ชโจอี้ไทยโจอี้โค้ชโจ้
เอา คนละโจอี้ครับ
ไม่จะถ่ายกับโจอี้ถ่ายเพื่อโจอี้
โอ้ถ่ายกับเพื่อนโจอี้ก็ได้
โค้ชเสร็จพี่ก็ต้องไปนครสวรรค์
ไปทำอะไรอ่ะ
อ้าวเห็นแถลงข่าว
ไปมอบตัวโจอี้พาผมไปมอบตัวด้วยนะ
คนละโจ
คนละโจ้คนละโจ้
อันนั้นโจ้ถุงดำอันนี้โจ้ห้าหลาเนาะ คนละคน
ใช่คนละคนโจเฟนรี่
เออ
สุดยอดครับ
ครับ
ครับ
นะครับ
ขอบคุณมากครับครับสู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ